มิตซู
แล้ว
อี เอ็กซ์ นะคะ หรือที่เรียกกันว่า Mitsu Lancer EX นั่นเอง
อ่า ตัวนี้เป็นตัว จี ที เกียร์ออโต้อ่า
ค่ะ
มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเบาๆสบายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้ะ
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
เนาะวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็มาพบกับปุ้ยแล้วก็พี่เต๋าอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคย ปุ้ยกับพี่เต๋ามีนางฟ้ามาให้ดูอีกแล้วเนาะ เผื่อใครที่หารถที่แบบว่า
ค่ะ นางฟ้ามาพร้อมกับนางฟ้านะเนี่ย
อ่า มาแบบว่าหารถราคาไม่แรงมาก อยากผ่อนสบายๆเนาะ วันนี้เราก็มีมานำเสนอให้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูคันนี้ก่อนเนาะ เอาคันนี้ก่อนแล้วกัน พามาดูนางฟ้าก่อน ตัวนี้เป็น Honda Civic FD เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัวนี้ปี สองพันหก มาในราคา โอ้โห สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
อืมจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ
แล้ว
ซื้อสดก็ได้
อือหือ
จัดได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะหาบเร่แผงลอยนะคะทำอาชีพอะไร ก็เป็นเจ้าของ เอฟ ดี คันนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สีก็สวยเนาะ สีออกฟ้าฟ้าคราม
ค่ะ รุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่นนางฟ้านะคะ
นี่
น้องปุ้ยสีก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
เนาะ ดูกระจังหน้าเขายังสวยวิ่งอยู่เลยปี
ฮะ
สองพันหกไปต่อ
ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ
ใช่แล้ว ไฟตัดหมอก ไฟดวงใหญ่ข้างใน ไฟก็ยังใสวิ้งอยู่สำหรับไฟปี
ค่ะ
สองพันหก เนาะ ผ่อนสูงสุดได้ ห้า ปี ผ่อนตกอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท
ค่ะ
ดูขอบยงขอบยางมือจับของเขาคือแบบว่า โอ้โห รถสภาพนี้ปี สองพันหก ผ่อนสบายๆใช่แล้ว
มือจับจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ
ดูตัวนี้ก็จะเป็นแม็ก แม็กเดิมๆจากโรงงานเลย อันนี้เราก็เปลี่ยนยางใหม่มาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่ ในส่วนของแม็กก็เป็นแม็ก Honda เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังเป็นไฟกลมเนาะพี่เต๋า
อ่ะ ไฟกลมค่ะ ก็ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ รถเดิมๆเลยเครื่องพันแปดนะคะเครื่องเบนซิน
ใช่แล้ว
ข้างในจะเป็นภายในสีครีมนะคะ
ภายใน สีครีม
แล้วก็ตัดด้วยนี่คอนโซลสีดำนะคะอ่า
อือหือ
คอนโซลยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนื่องด้วยเป็นเอ่อส่วนใหญ่เนาะ รถ Honda เขาจะทำแบบ built-in ก็คือเครื่องเสียงวิทยุก็ติดมากับตัวรถเลย
ออปชั่นของเขา
นี่น่ารักเก๋ไก๋นะคะ
ใช่ เนี่ย
วางแก้ววางอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บของ
เก็บของก็คือ
เบาะเป็นเบาะหนังเนาะ เบาะหนังแท้นะคะสภาพกิ๊บๆเลยคันนี้
เบาะหนังใช่
นี่หลังคาก็ยังใหม่อยู่ เบาะเขาสามารถเลื่อนมาข้างในอีกได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังผู้โดยสารนะนั่งสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกัน
เนาะ
ข้างหน้าก็ไม่มีอะไร
เนาะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นรุ่น E เนาะ ไม่มีอะไรพิเศษมาก เนื่องจาก
ใช่แล้ว
เบาะก็เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ
อือหือ ถ้าใครไม่ได้ fix เรื่องออปชั่นฟังก์ชันเนาะ
ค่ะ
ก็ fix เรื่องพวกคุณภาพอ่า
ค่ะ
สภาพภายในตัวรถ
ค่ะ
เบาะ body ภายในทุกอย่างเนี่ย มาดูเบาะเข้ามาก็จะเป็นเบาะใหม่เลยนี่
อ่ามีที่พนักพิงแขนด้วย
มีพนักพิงแขนที่วางแก้วเบาะยังใหม่ยังตึงอยู่
อ่า ถ้าไปสองคนเนาะ
ใช่ค่ะนี่เลย
วางเลยเครื่องสี่สูบพันแปดร้อยซีซีนะคะ
ก็สวย อือฮะ
เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ
นี่
ตัวนี้นะคะ รถแบบสภาพสวยมาก
เดี๋ยวเรามาต่ออีกคันนึงเนาะ
อ่ะ ค่ะ
นี่คันนี้ก็
คันนี้เป็นรถคือ
โอ้โห
รถขวัญใจวัยรุ่นเหมือนกัน
ขวัญใจวัยรุ่นเหมือนกันแล้วก็หายากด้วย
นะคะ หายากแล้วตัวนี้ ในตลาดไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ ในตลาดบอกเลยว่ามีไม่กี่คันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ
ใช่แล้ว
Mitsu อี เอ็กซ์ นะคะ หรือที่เรียกกันว่า Mitsu Lancer อี เอ็กซ์นั่นเอง
อ่า ตัว อี เอ็กซ์ เนาะ ปี สองพันสิบ นะคะเครื่อง
ค่ะ
สองพัน เบนซินเนาะ ตัวนี้เป็นตัว จี ที เกียร์ออโต้อ่า
ค่ะ
มาในราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเบาๆสบายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้ะ
ใช่แล้วสองคันเลย
คันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสีนะคะ สีก็คือสีเป็นสีตลาดอยู่แล้วสีดำเนาะ
ได้สีดำเนาะได้สีดำอยู่แล้วใช
สีดำนี่เอาไปแต่งอะไรก็สว่ ยแต่งยังไงก็สวยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นตัวใหม่แล้วนี่ กระจังหน้าเขาจะเป็นซี่แบบนี้นะคะ มันมีกระจังหน้าด้วยกันสองอย่าง
โครเมียมนี่เลย
นะ แล้วก็ตัวนี้ไฟก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
นี่
รุ่นนี้นี่เลยล้อแม็ก
อ่า
อืม น้องปุ้ย เห็นไหมคะล้อแม็กซีซีขอบ สิบแปด เลยนะน้องปุ้ยตัวนี้นะคะ ถ้าจะให้หล่อรถทุกคันนะคะ ถ้าจะให้หล่อให้เด่นนะคะ ต้องขอบ สิบแปด นี่แหละนะคะเก๋
นี่เวลาวิ่งเนาะ
นี่สเกิร์ตอีกรอบคันนะคะมีสเกิร์ตรอบคัน
ตัดกัน ชุดแต่งคือมันคือมันก็ได้ครบเหมือนกันเนาะคันนี้
ค่ะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ
คือ
สปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้แต่งมาแบบครบเซตเลยจริงๆ
เนาะ
ห้องเก็บของเขากว้างมากปุ้ย
ใหญ่มากเลย
นะคะกว้างนะคะ สูงกว้างคนสามารถเข้าไปนอนได้สองคนน่ะนะคะ
นี
สภาพ่ ขนาดนี้เนาะ ข้างในจะเป็นแต่งด้วย Kevlar นะคะ สีดำตัวนี้นะคะ คือภายในนะคะรถปี สองพันสิบ ก็จริงแต่ภายในคือใหม่แล้วก็เอี่ยมมากจริงๆค่ะ
มันก็แอบ แอบมีความหรูเรียบ เรียบหรูด้วยเนาะพี่เต๋า
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเจอแบบแต่งน้องปุ้ย ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะคะ เพราะเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นจริงๆนะคะซื้อไปแต่งเนาะแต่งหล่อ
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รุ่นท็อปรุ่น จี ที นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่อง สองพัน จี ที นะคะ ตัวนี้มีครบเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ นี่ตรงพวงมาลัยเดี๋ยวซูมกันให้ดูหน่อยมี Paddle Shift นะคะ
อ่า
นี่ Paddle Shift นะคะ อ่า แล้วก็มี Multifunction นะคะสามารถฟังเพลงได้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่า นี่เบรกมือเขาอยู่ตรงนี้ อ่า สภาพโอ้โห
คอนโซลคอนโซลแบบโอ้โหพร้อมใช้งานเลย
บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ
ภายในตัวรถก็แบบโอ้โห
ภายใน ภายในเป็นเบาะหนังดำนะคะ
ใช่ดำ
ดูแลรักษาง่าย เบาะหนังดำ
ภายในดำพรมกระดุมรอบคันเนาะ
ค่ะ
คือทุกอย่างก็พร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม
ใช่แล้วค่ะน้องปุ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
แล้วข้างหลังนะ ระดับผู้บริหารเลยก็ว่าได้
คือแบบนั่งแล้วแบบโอ้โห
นะคะ นั่งสบายมีพนักพิงแขนด้วยนะคะ
คือบอกเขาจะใหญ่แล้วเหมือนมันรองรับสรีระได้ดีมากเลยพี่เต๋าให้ดูเพดงเพดานหลังคานิดนึง
ค่ะ อ่ะ
คือแบบว่าไม่มีแบบรอยย่นไม่มีแบบขนนะ อันนี้คือกิฟทุกตัวยังอยู่ครบหมดเลยก่อนกลับบ้านก็มา
ค่ะเครื่องนะคะเครื่อง สองพัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องไมเวทนะคะ เครื่องตัวใหม่
เปิด เปิดขึ้นมาแล้วแบบวาวเลยเนาะพี่เต๋า
ค่ะ สภาพกิฟมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้เต๋ากับน้องปุ้ย แล้วก็ทีมงานขอลาท่านผู้ชมอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ